โอเคมากันในเพจมิสุดไปครับ แล้วเอ้ยนิซ่าโอ้โหจะหลุดแล้ว บาจริง สวยครับ ว้าย เฮียกูสุดตั้งใจเล่นในสัตว์ช็อตเมื่อกี้ ล็อกอะไรวิสุทล็อกอะไร โอ้โหไม่ได้เลย เลวานเลวานเลวานจ่ายมาสวยสวยงามเมสซี่เมสซี่เมสซี่โอ้โหเซฟไอ้เหี้ย กูเซฟว่ะไอ้เหี้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาชัยนะเอาเรื่องเอาชัยนะเอาเรื่องเอาชัยนะ รู้เรื่องเลยแหละเซฟแบบนี้รู้เรื่องเลย เคลียร์ เคลียร์ไปก่อนนะครับ พ้นเขียนอันตรายก็พอพ้นเขียนอันตรายยังไม่พ้นเขียนอันตราย ยังไว้ใจไม่ได้ครับ โอ้โห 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 เหลืออะไรอ่ะ เกือบโดนละ บาซ่าแม่งบุกอย่างเดียวเลยว่ะ บาซ่าเอาเรื่องนะบาซ่าแม่ง บุกอย่างเดียวเลย เอาเจอเอลกาซิโก้นะครับเอลกาซิโก้ครับศึกนี้ตีเป็นเอลกาซิโก้ไปได้เรียบร้อย จ่ายไปครับต้องตึงๆหน่อยแมตช์นี้เอาจริงหน่อยเว้ย ทำเล่นไม่ได้แล้วเจอเอลกาซิโก้ โอ้โห คาร์ลอสคาร์ลอสไป ไปดิ เรียบร้อยหลุด หลุดเดียวโรนลโดโอ้โหไม่ใช่โรนลโดครับแต่เป็นเนวิซิอุสครับ สวยครับ ยังได้ยังได้ อือหือใจเบานิดหนึ่ง ใจเบานิดหนึ่งนะ เหลืออะไรอ่ะ โอ้โห แม่เจ้า ยิงไปไหนอ่ะ วินเน่กู ยิงไปไหนอ่ะ โอ้โห เดี๋ยววานเอาไง สวยครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อ อ้าว แบบนี้ แบบนี้ โอ้โห จ่ายตัวด้วย ลูกพี่ผม เรียบร้อย หนึ่งศูนย์นะ เวเนซุสจูเนียร์ สวยนะ ทำดีเลยแหละ ทำดีทำได้เลย ก็ค่อยๆเล่นกัน ต่อไปครับ
There will be one minute added time.
เกมนี้ใจร้อนไม่ได้ ไม่งั้นเสียประตูอย่างแน่นอน อย่างเวนิซิอุสจูเนียร์เนี่ย มีทั้งสองทีมเลย เรียบร้อย อ่า หมดครึ่งแรก ก็รู้เรื่องรู้ราวกันไปนะ มาครับครึ่งหลัง ครึ่งหลังอ่ะ เอาจริงหน่อยดิ นี่ยังไม่เอาจริงอีกเหรอ นี่ยังไม่เอาจริงเหรอ นี่ยังไม่เอาจริงอีกเหรอ ไปแล้ว หลุด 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 หลุดเดียว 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 หลุดเดียวไป หลุดเดียวจ่ายเข้าใน โอ้โห อ๋อ โอ้โห บอลอยู่สาย บอลอยู่สาย สวย ออกบอลเราไปก่อน โอ้ย บ้าบัม โอ้โห เกือบโดนละ เกือบปล่อยจอย เกือบปล่อยจอย
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred.
วายวายวายสาลากูวายวืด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  โอ้ล้ำได้ไงครับจาน โอ้ยสาลากูวืดด้วยเมื่อกี้แม่งล้ำอีก เปลี่ยนตัวเท่าไหร่ลีโอเนล เมสซี่ คีเลียน จัดไปซอฟต์แวร์ มาจากไหนวะ
Substitution on the field, number eleven, Mohamed Salah. Number nine, Vinicius Junior. Coming on the field, number ten, Messi. Number seven, Mbappe.
เหลืออะไรอ่ะ โอ้โห กูซื้อซุ่มยิงไอ้สัส แม่ง ไม่เหลืออะไรเลย ไปดิ อ่ะลูกนี้รู้เรื่องนะ รู้เรื่องไหม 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 โอ้โห ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่อง ไปดิ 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 โอ้โห มีแต่โอ้โห แล้วคำนี้ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลย ไปดิ ไปต่อ ไปดิ จ่ายข้างใน จ่ายให้เป้ เป้จ่ายให้ปู ปูเบอร์เกอร์ ไปไปจ่าเบอร์เกอร์ บายดี บายเร็ว เออ สัตว์ บอลอยู่ที่เดิม โอ้ย ขออีกลูกหนึ่งเหอะ พระเจ้าจอร์จ ขออีกลูกหนึ่งเหอะ ถือว่า ถือว่า ปิดกล่องไง ถือว่าปิดกล่อง มันจะปิดกล่องผมหรือผมจะปิดกล่องมัน เอาไง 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 ไปแล้ว ไปแล้ว เมสซี่ โอ้ เมสซี่ไม่เอาบอลไม่ได้เฉย ไปแล้ว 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 ไป โอ้ย ขออีกลูกเถอะ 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 ลูกนี้หรือเปล่า ลูกไหนหรือเปล่า ลูกไหนหรือเปล่า ลูกเดียวโรนัลโด และเรียบร้อย มึนๆครับ หลุดก็จะหลุดมึนๆครับ เมสซี่แทงทีเดียวหลุดเลยนะเมื่อกี้น่ะ โอ้โห เวอร์จริง เวอร์จริง เวอร์จัง ปิดเกม ปิดกล้อง นอนสบาย เซเล กู๊ดบาย เฮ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  แปลว่าอะไรครับ อาร์เมล
Kylian Mbappe.
เป่าเป่าจานเป่าเลย เป่าจานเป่าเถอะ
Mbappe.
จะเป่าไหม เป่าไม่เป่า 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 เป่าไม่เป่าไปแล้ว เป่าไม่เป่า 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 เป่า เป่าเหอะ เป่า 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 พอ ก็ สวยครับคาร์ลอส โอ้ดีใจจัดขึ้นแรงดีสอง ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ เอ่อ คลิปนี้คำหยาบเยอะเกินก็ขออภัยด้วยนะครับ มันหลุดเยอะเกินอ่ะ โอเค จะลงให้ดู